5 อย่าง 1-1 ลีกยังไงให้ชนะง่ายขึ้นนะครับผมถ้าคุณมี 5 อย่างนี้นะครับคุณจะสามารถชนะฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากขึ้น และจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวกับคุณมากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเจอคุณอยู่ในทีมตรงข้ามหรือจะ 1-1 ก็ตามนะครับแต่ถ้าเจอ 1-1 เนี่ยผมคิดว่านะฝั่งตรงข้ามน่าจะมีปวดหัวกันบ้างนะครับผมและฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเล่นกับคุณลำบากมากขึ้นเลยนะครับถ้าคุณมี 5 อย่างต่อไปนี้ที่ผมจะพูดขึ้นมานะครับและก็ข้อ 5 สำคัญมากนะครับ เวลากิจกรรมใหม่ Free Fire เข้ามาเนี่ยคุณดูมีร้านเติมเกมในใจหรือยังครับผม ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะครับผมเป็นร้านที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเติมให้ทุกคนดูกันนะผม ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด0เพชรนะ แล้วก็ผมจะเข้าหน้าเว็บเพื่อไปกดเติมให้ดูนะครับผมอ๋อผมลืมบอกราคานะครับผมราคาก็จะตามนี้เลยนะครับผม พอเราเข้ามาหน้าเว็บเนี่ยเราก็เลือกเกมที่เราจะเติมนะผมเราก็เลือกเป็นเกม Free Fire นะครับหลังจากนั้นก็กรอก UID เกมที่เราต้องการที่จะเติมเข้าไปนะครับผมพอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมตรวจสอบ UID ด้วยนะครับผมว่าตรงกับ ID ที่เราต้องการที่จะเติมเพชรเข้าไปหรือเปล่า หลังจากตรวจสอบอะไรเสร็จเนี่ยเราก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติมนะครับผมทางร้านก็เตือนว่าถ้าเราใส่ UID ผิดเนี่ยเขาก็จะไม่รับผิดชอบนะครับ ก็กดยืนยันไปนะก็รอสักครู่นะครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ และคือเพชรเข้าไวมากนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้เหมือนกันนะอ่ะใครที่สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ อย่างที่ 1 ประสบการณ์นะครับ เพราะอะไรทำไมผมถึงบอกว่าเป็นประสบการณ์นะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับว่าโหมด1-1เนี่ยเป็นมีแค่ด่านเดียวนะครับส่วนใหญ่การเดิมพันหรือว่าการเล่น1-1เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นด่านเดิมซ้ำๆนะเขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนด่านกันหรอกครับอย่างเช่นคือเขาจะเล่นด่านเกาะสวรรค์นะครับผมซึ่งมันมีมานานแสนนานและด่านเกาะสวรรค์เนี่ยและที่ผมพูดว่าทำไมถึงต้องมีประสบการณ์นะครับประสบการณ์ก็คือการ1-1นั่นแหละครับผมการ1-1บ่อยๆนะครับผมหลายๆ ครั้งนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้บ่อยๆนะครับทางด้านของเกาะสวรรค์นะครับผมเรื่องประสบการณ์เนี่ยที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันต้องมีเพราะว่า <laughs> ยังไงก็ช่างนะครับทุกการเล่นนะครับประสบการณ์เยอะกว่าก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะรู้อะไรเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมการมีประสบการณ์นะผมอย่างเช่นด่านนี้ด่านนี้อะไรวานี้นะครับอย่างเช่นหอนาฬิกาด่านแต่ละด่านริมน้ำโรงงานอะไรอย่างนี้ถ้าคุณมีประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยคุณจะรู้ว่าวิ่งไปมุมไหนเนี่ยคุณจะได้เปรียบนะครับและตรงเนี้ยไอ้ด่านเนี้ยคาดเดาว่าศัตรูจะวิ่งมาหรือเปล่านะครับเราสามารถรู้จุดศัตรูได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์นะครับผมนี่คือข้อที่1นะครับว่าทำไมผมถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นโหมด1-1หรือว่าการ1-1 one on one กันนะครับผมถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ฝั่งตรงข้ามลำบากนะครับผมคุณจะไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเขานะครับอย่างแรกเลยเนี่ยห้ามขาดนะครับผมก็คือประสบการณ์นะครับผมโอเคใครที่มีประสบการณ์แล้วนะครับมันก็เป็นอย่างแรกที่คุณมีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมการมีประสบการณ์นะเดี๋ยวผมไปอย่างที่2ต่อเลยอย่างที่2นะครับรู้จักเหลี่ยมบั๊กในการ1-1เนี่ยคนดูอาจจะมองข้ามเรื่องการ ยิงจากทางมุมบั๊กเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับผม1-1เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบ เจอหน้ากันก็ยิงวัดวัดกันอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าผมจะมีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือการเล่นเหลี่ยม bug นะครับผมซึ่งเราต้องเล่นบ่อยๆนะครับการเล่นเหลี่ยม bug เนี่ยมันยิงฟรีค่อนข้างง่ายครับการตัดเลือดฟรีอะไรเงี้ยนะครับเหลี่ยม bug เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยนะครับผมอย่างเช่นแบบเราวิ่งไปตรงเนี้ยเป็นเหลี่ยมขวาเราพอดี เราไม่จำเป็นต้องปาดนะครับผมเราแค่รอจังหวะที่ว่าเขาโดดมาเนี่ยเราก็แค่ใช้มุม bug ในการยิงนะครับสามารถยิงหัวได้นะมีโอกาสยิงหัวได้นะครับผมมันก็สามารถปิดสกอร์ได้เหมือนกัน หรือคุณจะยิงแค่ต่อเลือดเฉยๆก็คือยิงต่อเลือดปุ๊บแล้ววิ่งออกได้เลยนะเพราะว่ามุมนั้นน่ะแน่นอนว่าเป็นมุมที่เขาไม่สามารถยิงเราได้นะครับผมเราก็เลยสามารถวิ่งออกได้ฟรีๆแล้วเราก็ได้เลือดเข้ามาฟรีๆนะครับอันนี้เป็นการเล่นเหลี่ยม bug นะแล้วก็คือค่อนข้างที่เราค่อนข้างที่จะต้องเข้าใจเกมในระดับหนึ่งเลยนะครับในการเล่นเหลี่ยม bug ว่าศัตรูจะวิ่งมาไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเราเล่นเหลี่ยม bug เก่งๆเนี่ยยิงฟรีได้แล้วเราไม่เสียเลือดเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากนะครับใน fight ต่อไปนะเพราะว่าเขาอาจจะเสียทางด้านของฟอร์ดแดดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยไปแล้วนะครับในการเข้า fight ต่อมาแล้วก็เลือดเขาก็อาจจะไม่เต็มด้วยนะครับการเข้า fight ของเราใน fight หน้าเนี่ยเราเลยจะได้เปรียบมากกว่านะครับผมนี่คือการเล่นเหลี่ยม bug นะแต่การที่คุณจะเล่นเหลี่ยม bug เก่งๆเนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์นะครับผมอย่างที่ 3 การฟังเสียงเท้า อย่างที่ 3 นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสำคัญมากนะก็การ1-1จริงๆนะครับใครที่ฟังเสียงเท้าไม่เป็นเนี่ยโอกาสที่จะแพ้กับคนที่เขาฟังเสียงเท้าไปเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเลยนะผมการฟังเสียงเท้าใน1-1นี่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าใน map นั้นอ่ะมันมีแค่คุณและก็เขานะครับผมและเสียงเท้าใครที่วิ่งมาเนี่ยเป็นไปใครจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากศัตรูหรือทีมตรงข้ามอยู่แล้วนะครับนอกจากเสียงตีนเราจะกบอะไรประมาณนี้เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเขานะแต่ถ้าคนฟังเก่งๆเนี่ยเสียงตีนเราจะกบเนี่ยเราก็ได้ยินว่าเสียงเท้าเขาประมาณไหนเนี่ยเพราะว่าเราแยกเป็นนะครับผมและการฟังเสียงเท้าเนี่ยมันต้องใช้เรื่องของอาจจะเป็นหูฟัง หรือว่าเปิดเสียงนั่นลั่นลั่นเลยครับไอในโทรศัพท์เปิดลั่นๆไปเลยนะครับผมแต่ว่าการมีหูฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับบางทีหูฟังเนี่ยที่มันไม่ได้เข้ากับตัวเครื่องเนี่ยเสียงมันจะลั่นเกินไปนะอย่างเช่นเสียงปืนนะครับจะลั่นมากนะครับผมแล้วมันก็จะกบทางด้านของเสียงเท้าที่เราจะฟังเนี่ยตั้งใจจะฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมันเลยแบบทำให้ลดประสิทธิภาพในการฟังเสียงเท้าเยอะมากๆนะครับการมีหูฟังนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีหูฟังเนี่ยก็สามารถฟังเสียงเท้าได้นะครับผมก็แค่คุณแค่เปิดเสียงดังๆเท่านั้นเองคือเปิดดังๆไปเลยนะครับการฟังเสียงเท้าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญที่สุดเลยนะครับผมการ1-1นะเปิดเสียงดังๆไปเลยนะเปิดสุดไปเลยนะผมถ้าไม่มีหูฟังนะครับเพราะว่าจะได้ยินเสียงเท้าชัดเจนนะผมและเสียงปืนจะไม่ได้ลั่นมากจนเกินไปนะครับที่จะไปกลบเสียงเท้าเราพอได้ยินเสียงเท้าอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีหูฟังหรืออะไรอย่างนี้นะครับหูฟังดีๆอะไรประมาณนี้นะก็เปิดเสียงดังๆไปเลยนะครับเพราะว่าเสียงเท้าเนี่ยสำคัญกับ ในเกม1-1นั้นมากเลยนะมันสำคัญมากๆเลยนะใครฟังเสียงเท้าเก่งเนี่ยยังไงก็มีโอกาสชนะสูงครับผมอย่างที่4นะครับคือการตัดเลือดฟรี การตัดเลือดฟรีนี่ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้เปรียบมากเลยนะครับก็เหมือนกับตอนแรก ๆที่ผมเคยพูดว่าหาเหลี่ยม bug นะครับผมนั่นก็เป็นการหาตัดเลือดฟรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมจะมาพูดในหัวข้อที่4นี้ก็คือการตัดเลือดฟรีก็คือช่วงต้นเกมนะผมในการที่ว่าเราเปิดมาเนี่ยเราสามารถตัดเลือดฟรีได้ไหมคือการตัดเลือดฟรีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบครับอย่างเช่นเอา snipe ไปตัดเอาปืน Woodpecker ยิงจากระยะไกลก็ได้ไม่จำเป็นต้องโดนหัวนะครับผมถ้าโดนหัวได้ก็ดีนะครับการตัดเลือดฟรีเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้เหมือนกันนะครับผมก็คือการยิงในช่วงแรกนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็การตัดเลือดฟรีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องใช้เหลี่ยม bug เสมอไปนะครับอย่างเช่นเราโดดปาดไปเรายิงปุ๊บตั้ง ice wall อะไรมาเนี่ยศัตรูก็ไม่สามารถยิงเราได้แล้วนะครับนี่คือการตัดเลือดฟรีนะแบบนี้คือเรียกแบบนี้คือเรียกว่าตัดเลือดฟรีนะผมถ้าเราโดดไปแล้วเรายิงเนี่ยถ้าเราโดนเขาสวนกลับมาเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่ในการตัดเลือดฟรีนะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือนแบบเลือดแลกเลือดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการตัดเลือดฟรีมันสำคัญกับตัวหนึ่งหนึ่งมากเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาชนะนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับผมใครที่รู้จักการตัดเลือดฟรีเนี่ยก็จะได้เปรียบมากๆเลยนะผมการเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงนี้นะครับก็คือเรายิงเขาได้แต่เขาไม่สามารถยิงเราได้นะครับนี่คือการตัดเลือดฟรีนะเราต้องรู้จากการเข้าทำนะครับผมการเข้าทำที่รู้สึกว่ามันพอเหมาะกับมุมกล้องศัตรูนะผมการที่เราจะรู้ว่ามุมกล้องศัตรูอยู่ทางไหนเนี่ยคือเราต้องมีประสบการณ์นะครับเราต้องรู้ว่าในเวลาเนี่ยศัตรูจะทำอะไรและเขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับมันจะเป็นแบบเทคนิคขั้นสูงเลยนะครับที่นักแข่งเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะมีกันเกือบทุกคนเลยนะเพราะว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าศัตรูเนี่ยต่อไปเนี่ยหลังจากเนี้ยเขาจะทำอะไรต่อนะครับซึ่งเขาจะสามารถทำเลือดฟรีได้และก็หาจังหวะเข้าทำที่เหมาะที่สุดนะครับผมที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยปวดหัวและยิงคุณลำบากนะครับผมแล้วคุณก็จะได้เลือดมาฟรีๆเผลอๆคุณอาจจะชนะ fight ในตอนนั้นเลยก็ได้นะครับผมนี่คือการตัดเลือดฟรีนะครับผมเป็นไปได้นะครับเรายิงเขาได้นะครับเราพยายามอย่าเสียเลือดนะครับผมพยายามอย่าไปแลกเลือดกับเขานะครับมันจะเป็นการแบบ 50-50 นะครับใน fight ต่อไปเราจะเสียเปรียบนะครับผมการตัดเลือดฟรีก็อย่างที่ว่านะครับเหมือนกับตอนที่ผมเคยบอกตอนหาเหลี่ยม bug นะครับก็คือยังไงถ้าเราตัดเลือดฟรีไว้ก่อน fight แรกเนี่ย fight ต่อมาเขาจะเสียเปรียบเรามากเลยนะครับเขาจะเสีย object หรือว่า skill อะไรเขาเยอะแยะนะครับผมซึ่งมันเป็นผลดีต่อตัวเราเองนะครับผมการตัดเลือดฟรีนะคนดูก็ต้องมีติดตัวไว้กันบ้างนะผมการตัดเลือดฟรีอะไรประมาณนี้นะครับคือยิงตั้ง ice wall เราก็ได้เลือดฟรีแล้วนะครับยิงได้พอเราสามารถถอยได้เราเล่นเชิงได้นะหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้ว่ามีกฎว่าเราจะต้องถอยหรืออะไรต่างๆนานาคือมันไม่ได้มีนะครับผมเราก็เล่นได้ตามแบบฟรีสไตล์เราเลยนะครับผมนอกจากเราจะแบบเล่นน่าเกลียดแบบอย่างเช่นการขัง ice wall หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็แนะนำว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้อะไรนะแต่ก็แนะนำไม่ต้องทำจะดีกว่านะครับผมการหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเราต้องเล่นกันแบบยุติธรรมนะครับผมหัวข้อที่5นะครับคือการเล่นแบบกดดันผมบอกเลยนะครับว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ดุดันและโหดมากนะครับผมการเล่นแบบกดดันเนี่ยมันทำความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับผมใครที่เล่นกดดันเก่งนี่ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะครับโอกาสชนะผมมั่นใจเลยประมาณ 80% นะครับคนที่เล่นกดดันเก่งนะถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะพิ้วเขาจะมีเชิงที่หนาขนาดไหนเนี่ยถ้าคุณกดดันเขาได้เนี่ยคุณทำให้เขาแบบเสียระบบได้เลยนะครับและคุณก็จะชนะง่ายขึ้นมากๆนะครับผมเพราะอะไรรู้ครับเพราะการกดดันเนี่ยหรือเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า trick การกดดันเนี่ยในการกดดันเขาจะใช้อะไรกันบ้างนะครับก็คือการวิ่งยัดนะผมยัดและคุณก็ยิงเขาได้แต่เขาจะไม่สามารถยิงคุณได้นะครับฟังผมคือมันต้องผสมผสานกับการตัดเลือดฟรีด้วยนะครับผมถ้าเขายิงคุณไม่ได้นะครับเขายิ่งจะแบบคิดมากและคิดต่อเรื่อยๆนะครับว่า damage ที่เขาจะทำเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาต้องทำให้เยอะมากขึ้นแต่ว่าศัตรูเนี่ยจะทำคุณแค่ไม่กี่ damage คุณอาจจะม่องเท่งแล้วก็ได้นะเพราะว่าเขากดดันคุณมาเขาวิ่งยิงคุณฟรี และคุณจะไม่สามารถยิงเขาได้เลยนะปาดไปตั้ง ice wall ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วศัตรูเขายิงคุณไม่ได้อะแต่คุณอะยิงเขาได้แล้วคุณยิงเขาเจ็บด้วยนะครับพอยิงเจ็บเงี้ยกดดันเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้ศัตรูเขาคิดมากนะครับผมทำให้เขาคิดมากแล้วปวดหัวกับคุณเลยแหละว่าจะทำยังไงต่อดีจะเอาอะไรต่อดียิ่งเลือดเขาน้อยนะครับฟังผมนะยิ่งเลือดเขาน้อยนะครับเขายิ่งจะมีความคิดมากที่ยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้เขาเล่นลำบากมากขึ้นนะถ้ายิ่งเลือดเขาน้อยนะครับการลุกลี้ลุกลนมันก็น่าจะต้องมีบ้างนะครับผมเพราะว่าเลือดน้อยกว่านิดเดียวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะมีการโลภมีการลนอยู่แล้วนะครับมันมีเป็นเรื่องธรรมดาครับคือมันมีอยู่แล้วครับการเลือดนิดเดียวอะไรเงี้ยการที่คุณจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้มันมีค่อนข้างน้อยนะฝั่งตรงข้ามนะถ้าคุณเล่นกดดันเป็นนะครับเรื่องนี้คือแบบใครกดดันได้เนี่ยผมก็บอกแล้วนะว่าโอกาส80%นะครับในการที่จะชนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมศัตรูนี่ผมบอกเลยว่าหัวหมุนนะครับผมการที่ว่าคุณวิ่งเข้าไปนะครับยิงเขาได้แต่เขาไม่สามารถยิงคุณได้นะครับการที่คุณจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยแน่นอนว่าคุณก็ต้องมีประสบการณ์นะครับอยู่แล้วนะเพราะเราต้องรู้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับคือถ้าเรายิงในจังหวะที่มันพอเหมาะพอเป๊ะเนี่ยเขาจะไม่สามารถยิงเราสวนกลับมาได้นะครับผมก็จะทำให้เราได้เปรียบเขามากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือการกดดันนะครับผมมันค่อนข้างทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียหายหลายแสนเลยนะครับยังไงก็ช่างนะถ้ามีหัวข้อนี้ไปอยู่หรือว่าถ้ามีอย่างเนี้ยอยู่ในตัวคุณเนี่ยถ้าคุณกดดันเก่งเนี่ยผมบอกเลยโอกาสชนะก็เยอะครับผมเยอะมากนะครับผมก็ข้อเนี้ยถือว่าสำคัญและก็เป็นโจทย์หรือเป็นตัวแปรที่จะทำให้คุณชนะในเกมเกมนั้นเลยนะผมถ้าคุณเล่นกดดันเป็นนะครับผมการเล่นกดดันอย่างที่ผมว่านะครับคือดันใส่ครับแต่คุณต้องยิงศัตรูแบบฟรีนะครับย้ำนะครับว่าฟรียิงแวบไปแวบมาอะไรประมาณนี้นะครับเราใช้เทคนิคขั้นสูงของเราเราใช้ skill play ของเรานะครับแบบพิ้วพิ้วโหดโหดแต่แนะนำแต่บอกไว้ก่อนนะว่าคุณต้องยิงให้โดนและคุณจะไม่โดนเขายิงนะผมถ้าคุณยิงโดนและแบบคุณโดนเขายิงเนี่ยการกดดันของคุณจะเริ่มเสียและคุณเกมบุกหรือเกมการกดดันของคุณเนี่ยจะไม่เป็นระบบเท่าไหร่นะผมมันจะแบบไม่ perfect แล้วมันจะไม่ลงตัวนะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยแลกเลือดกับคุณได้ และก็จะทำให้เขาไม่ได้มีความลุกลี้ลุกลนที่เพิ่มขึ้น หรือว่าความคิดมากที่จะเล่น fight ต่อไปเพิ่มขึ้นนะครับมันจะไม่มีเพิ่มขึ้นเลยนะผมเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาก็ยิงคุณได้นะครับผมฟังผมนะเขาก็รู้ว่าเขาก็ยิงคุณได้นะไม่ใช่ว่ามีแค่คุณครับที่ยิงเขาได้นะถ้าเกิดว่าคุณโดนแบบนี้เนี่ยคุณต้องแก้สถานการณ์แล้วนะครับคุณจะกดดันใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องแก้ใหม่แล้วว่าจุดไหนที่ว่าคุณโดนยิงกลับมาด้วยนะครับที่ว่าคุณไม่ได้ยิงฟรีนะคุณต้องแก้ตรงนั้นนะครับคุณต้องกลับมายิงฟรีให้ได้นะครับผมคุณต้องกลับมายิงฟรีให้ได้นะครับเอาผมนะคุณต้องกลับมายิงฟรีให้ได้นะถ้าคุณยิงฟรีไม่ได้เนี่ยการกดดันของคุณเนี่ยจะสูญเปล่านะครับผมคุณจะไม่ได้กดดันนะครับคุณก็จะกลายไปแบบเล่นแบบปกติไปเลยนะครับผมนี่ครับคือการกดดันนะผมก็อยากให้ทุกคนมีนะผมอยากให้ทุกคนมีมากๆนะผมเรื่องเนี้ยถ้ากดดันเก่งเนี่ยโอกาสชนะก็เยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความเสียหายที่ศัตรูได้รับจากการโดนกดดันจากเรานะครับผมหนึ่งลนและก็เสียเหลี่ยมให้เราง่ายนะครับผมค่อนข้างจะเสียเหลี่ยมให้เราง่ายมากเลยนะครับแบบง่ายๆครับ basic เลยคือเขาจะค่อนข้างจะปาดมั่วนะมีการปาดมั่ว มีการที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงไม่โดนบ้าง แล้วก็ค่อนข้างจะยิงมั่วนะครับผมการ ความเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างมหาศาลนะครับก็คือเขาจะค่อนข้างปาดมั่วและเสียเหลี่ยมให้กับเราง่ายๆนะครับแล้วก็มุมง่ายๆมุม basic เขาก็จะลืมจุดนั้นไปเลยนะครับเขาก็จะไม่คงความคำว่าใจเย็นเนี่ยเขาอาจอยู่ลำบากนะครับคำว่าใจเย็นในใจเขาอาจจะอยู่ลำบากมากขึ้นนะครับผมเขาเลยจะเสียเหลี่ยมให้เราง่ายนะครับการกดดันของเราเนี่ยมีผลต่อการเล่นของเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมหรือแบบว่าจุดที่แบบง่ายๆที่เขาเป็นคนเสียเหลี่ยมเขาก็เสียให้เรานะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมแถมให้อีก2อย่างนะครับง่ายๆนั่นก็คือการเก็บเสียงเท้าและขึ้นที่สูงการเก็บเสียงเท้าเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คือการย่อแล้วก็เดินนั่นแหละคือเราก็แค่ย่อนะครับเราไม่มีเสียงเท้าเนี่ยศัตรูก็จะไม่รู้นะว่าเรามาไหนคือยิ่งคนที่เขาฟังเสียงเท้าไม่เป็นอยู่แล้วเนี่ยการไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตาบอดนะครับผมในหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะตาบอดนะครับเขาก็จะเสียเหลี่ยมให้เราง่ายเดินมามั่วเดินมาจุดที่เราดักอยู่อะไรประมาณนี้นะครับการเก็บเสียงเท้าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการขึ้นที่สูงนะครับนอกจากเราจะได้เปรียบด้านการมองเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะได้เปรียบในการยิงด้วยนะครับมันค่อนข้างที่จะดีและโกงมากๆนะครับสำหรับการขึ้นที่สูงนะครับหรือจะเป็นการปีน ice wall การขึ้นหลังคาอะไรอย่างเงี้ยเราเห็น position การยืนเขาได้ง่ายและเรามี position ที่แบบการยืนของเราอ่ะคือตรงจุดนั้นอ่ะตรงที่เราอยู่ที่สูงอ่ะมันค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมมันเห็น มันค่อนข้างเห็นเยอะนะครับเห็นศัตรูวิ่งไปได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ยิงง่ายด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องมีติดตัวไว้นะครับการปีนการอะไรอย่างนี้แล้วก็การเก็บเสียงเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญแล้วก็การขึ้นที่สูงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มันเป็นไม่เหมือนเป็นมันเป็น trick มันเป็น skill play ที่ว่าเราหามุมได้เปรียบนะครับประมาณนี้เลยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญทั้งคู่นะครับผมใครที่มี2อย่างนี้มันก็ ทำให้เกม1-1ของคุณเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำวิธีหรือว่าแนะนำ5อย่างหรือว่าแบบบอกว่าถ้าคุณมี5อย่างนี้เนี่ย คุณจะเก่งขึ้นและคุณจะมีโอกาสที่จะชนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมใครที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงหรือเห็นแย้งยังไงว่าตรงไหนผมพูดผิดอะไรเนี่ยก็บอกผมได้นะครับผมแต่ว่าทุกอย่างที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยคุณต้องเก่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นมือใหม่นะคุณต้องเก่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับที่เข้าใจเกม มามากแล้วนะครับผมเช่นแบบมีประสบการณ์หรือว่า เราเล่นเกมมาเยอะหรือแบบเราคือเราเก่งแล้วเราเป็นแบบมีฝีมือขึ้นมาบ้างแหละพอจะทำตามอย่างที่ผม กล่าวไป5อย่างหรือ7อย่างนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนมีติดตัวไว้นะครับสำหรับการ1-1นะครับผมมันคือถ้าคุณมีพวกเนี้ยคุณมีโอกาสชนะฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะเยอะและก็จะสูงมากเลยนะครับผมและใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับการ1-1เหมือนเดิมด้วยนะครับแต่เป็นการ1-1แบบเดิมพันโดยการใช้กฎเป็นโทก้อนนะครับผมกับ Uzi แต่ผมจะบอกว่าการเล่นยังไงเนี่ยเราจะได้เปรียบในการเล่นโทก้อนนะผมโทก้อนเป็นปืนที่ต้องวัดนะครับอย่าลืมนะเป็นปืนที่ต้องวัดนะครับผมและ damage เนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่ากับพวกซองใหม่นะมันก็เลยต้องใช้ชั้นเชิงนะผมคลิปหน้าผมทำแน่นอนนะครับมันมีโอกาสที่จะชนะสูงเหมือนกับพอๆกับลีกแบบปกติเลยนะมันก็ใช้ pattern คล้ายๆกันแต่มันจะแตกต่างกัน ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่มันก็ใช้ pattern คล้ายๆกันแต่มันก็แตกต่างคนดูพอจะ get ไหมมันก็แตกต่างอยู่ดีนะครับผมใครจะเล่น1-1โทก้อนแล้วก็กดอูซี่นะครับประมาณนี้ก็คือถ้าใครอยาก1-1ชนะง่ายๆนะครับสำหรับการเล่นโทก้อนเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเลย